ก็มายื่นขอครับ
แล้ว
ก็เนี่ยครับเอกสาร
ถูกเพิกถอนสิทธิ์มาหรือว่าไม่เคยได้รับสิทธิ์มาหรือ
ไม่เคยได้รับสิทธิ์
ไม่มีอะไรมาก่อนเลย
ครับก็เดิมจริงๆแล้ว
ก็จะมาขอเป็นครั้งแรกในชีวิตว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ครับออกอากาศอยู่ครับแต่เนี้ยมันมีแต่ก่อนจะมีแต่คน
อย่าเพิ่งไปถามว่าอย่าเพิ่งตอบว่าออกอากาศหรือยังไม่ออกอากาศเอาเป็นว่าเคยมายื่นขอ มาแจ้งความประสงค์เคยไหมครับมายื่นขอรับใบอนุญาต
ไม่เคย
โอเคจบเลยนะครับ
ผมรับมอบอำนาจมา
แล้ว
ครับ
รับมอบอำนาจมาจาก
ก็ เขาไม่ว่างคือผมเป็นสถานีวิทยุเหมือนกันนั่นแหละครับแต่นี้ว่า
เชิญหมายเลข 190ค่ะ
ก็ช่วยเหลือกันมาตลอดตอนนี้อันนี้เขาก็ไม่ได้เข้ากลุ่มใครเลยตอนแรกมีใบเหลืองก็ไม่ได้ไปขอ
เดี๋ยววันนี้มาขอกี่สถานี
แล้วเข้ามา สถานีเดียวเนี่ย
สถานีเดียว
ครับเนี่ย
ก็คือมาเป็นตัวแทนเขา
มอบอำนาจมา
ไม่ได้ทำเอง
ครับ
ครับ
ทำเองก็มาครับ
เชิญหมายเลข 191ค่ะ
ทำเองด้วย
ของผมมีสถานีอันนี้ก็สถานีเพื่อนกันอยู่คนละที่แต่เขาไม่สบายเขามอบนายผม
ตกลงวันนี้มายื่น2สถานี
ครับ
โอเคครับยื่นของสถานีของตัวเองหนึ่ง
ครับ
ยื่นให้คนอื่นหนึ่ง
ครับ
นะเอาทีละอย่างเอาทีละสถานีนะครับ จะเอาสถานีไหนก่อนเอาสถานีของคุณพี่เองหรือว่าเอาสถานีที่มาเป็นตัวแทนเขาก่อน
สถานีเป็นตัวแทนนะครับ
เป็นสถานีเป็นตัวแทนผมถามว่าแล้วคนที่มาเป็นตัวแทนเนี่ย
ครับ
เขาเป็นผู้ที่มี สิทธิในการทดลองออกอากาศมาก่อนหรือเปล่า
ผมมีคนที่มาเป็นตัวแทนกับผมนะ
ตัวเขานะ
เมื่อกี้พี่ถามว่าคนที่มาเป็นตัวแทน
ตัวเขา
จะเรียบเรียงยังไง
ตัวเขา
คนใช่คนที่พี่แทนเขาเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ
เกี่ยวกับ
ไม่แน่ใจ
ข่าวสารที่เป็นประโยชน์
ครับคือเรา
ของ
เขาไม่ได้เข้ากลุ่มไหน
ท้องถิ่น
ชุมชน
เลยครับ
ตรงนั้นน่ะ
เขาถ้ามีงานอะไรที่เขาใช้เราช่วยออกอากาศ
เรื่องเข้ากลุ่มไม่เข้ากลุ่มเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เราก็จะออกให้
ครับ
นะครับ เอางี้พอเขามอบอำนาจให้พี่มาเขาเอาหลักฐานอะไรให้พี่มาบ้าง
บริการสาธารณะอะไรบางอย่างที่แบบ อย่างเช่น บางทีไฟจะดับตรงนั้นอะไรตรงนี้อย่างเงี้ย
เยอะเลยนี่ครับ และนี่คือรายชื่อนะผมก็
เขาจะบอกว่าให้เราช่วย
บางทีเขา
กลัวเขา
ประกาศ
โทรมาบอกว่า
เป็นวิทยุชุมชนจริงเขาก็รวบรวมรายชื่อมา200รายชื่อทุกกว่ามีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนครบนะครับ
ใช่ครับ
เหตุอะไร
เหตุด่วนมันไม่ใช่ตรงนี้ไม่มี
แล้วก็นี่มีใบถ่ายสถานีมีคล้ายๆที่
มันไม่มี อย่างเช่นมันจะมีว่า
มาขอแล้วครับ มีรูปมีอะไรเงี้ย
ถูกไหมว่า
ตามเนี้ยครับ
อย่างเช่น เขาจะดับไฟช่วงนี้นะเพื่อทำนี่
เอารูปอย่าพึ่งเอาเป็นว่าแล้วทีนี้พอเขา
ประชาสัมพันธ์บอกว่าเขาจะประปาน้ำจะไม่ไหลช่วงนี้นะถึงเวลานี้
ฝากมาแล้วพอมาตรวจสอบสิทธิ์ ปรากฏว่า
มันมี
ไม่มีชื่อ
เขาไม่มีชื่อแล้วรู้ไหมสาเหตุว่าที่ไม่มีชื่อนี้เพราะเหตุใด
คือในกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยมีแต่ในต่างจังหวัดมันมี
บางทีน่ะ
รู้หรือยัง
ประปา
เขาได้แจ้งไหม
อะไรเนี่ยเขาไม่มี
เขาจะปิด
ไม่ได้แจ้ง
จดหมายแล้วมาบอกเรานะ
ครับ
นี่คือเอกสารที่เขาให้มา
แต่ว่าบางทีเราฟังข่าววิทยุอะฟังข่าวอะ
ครับ
ว่าเขาจะปิดน้ำประปาตรงนี้จนถึงตรงนี้
บางทีทะเลาะ
เราก็เอาข่าวตรงนั้นอะมาบอก
ก็บอกให้
หมายเลข192ค่ะ เชิญหมายเลข192ค่ะ
การกำจัดยุงลายอะไรเงี้ยเขาก็จะมีบอกถูกไหมฮะถ้าต่างจังหวัดจะเห็นชัดเลย เดี๋ยวนี้จะเป็นที่ตรงนั้นนะตรงนี้นะอะไรเงี้ยเขาจะบอกเราก็ต้องบอกเราก็บอกให้ คือบางทีเราทราบมาเราก็ไม่ต้องนั่น
แต่ไม่ใช่
หรือบางทีเด็ก
ชุดนี้
พนักงานของเราไปเห็นข้อมูลของจังหวัดตรงเนี้ยเขาก็เอามาออกให้เลย
ชุดนี้เลย
เราทำงี้บ่อยนะครับ
แล้วอยู่ไหนอันนี้ของพี่นี้เขาลำดับที่เท่าไหร่
27
เพราะบางครั้ง
27
27
ธุรกิจกับการบริการชุมชนเนี่ยมันเดินคู่กันได้
29 เป็นต้นไป
มัน
เดินคู่กันได้
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
แล้วมันได้บุญด้วยนะ
มันคือถ้าธุรกิจอย่างเดียวแล้วไม่ให้ชุมชนชุมชนก็มาให้ธุรกิจกับเราหรอก
ใช่ เราไม่รักเขาเขาก็ไม่รักเรา
เขาก็ไม่รักเราเขาก็ไม่ส่งเสริมสถานีเรา จนอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้
เขาก็ไม่ซื้อของเรา
ถูกไหม
ถึงเราออกขายของก็ไม่ซื้อของเรา
แต่ว่าตอน
เขาก็ไม่ซื้อเพราะสถานีนี้มีแต่ของ
เราถ้าเขามาเนี่ยเขาก็จะได้
แต่ถ้าเกิดเราให้เขาเขาก็ให้เรา
กลายเป็นผู้ให้มันก็จะได้เป็นผู้รับมาแหละ
เขาก็ให้เรามาอยู่ตั้ง4 ปีอะแล้วอยู่อย่างอบอุ่นด้วย
พี่เอด้วย
อะไรนะครับ
มีคติอะไร
คือเราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม ต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็ร่วมช่วย
เดี๋ยวจัดให้
กับสังคมและชุมชนที่เราอยู่
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
สังคมมันจะดีมันต้องทุกคนต้องร่วมมือและช่วยกัน
ธเนศเครือคูณครับ
ธเนศเครือคืน
ครับ
พี่คิดอย่างนี้อยู่เสมอ
ครับ
นี่คือลายมือของคุณพี่เอง
แล้วสิ่งที่ ได้
ใช่
คุณพี่เขียนเอง
จากธุรกิจก็คือการที่เราให้ออกไป
ครับ
เขาก็ให้กลับมา
ก็ นี่ คนนี้มั้งให้ผมเขียนอะไรก็ได้เขียนมาเนี้ย
อย่าง
ก็คือจริงๆแล้ว
เนาะอย่างคนฟังเพลงเราก็เหนียวแน่น เหนียวแน่นมากพอสมควร
รวมตัวกันเป็นชุมชนนะครับแล้วก็
คนที่ซื้อ คือเราวัดได้จากการคนที่ซื้อของเราอ่ะอย่างสมมติว่า
น่าจะมีสิทธิ์ ที่ตรงนี้
คุณจูนเคยซื้อของเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังซื้อ
นะครับ จริงๆแล้วผมตามตั้งแต่รุ่น 40 ตั้งแต่สมัยรุ่นซิกนะครับแต่นี่ก็คือกลุ่มเพื่อนกัน
ถ้าสมมติเราไปหลอกเขาได้แค่แป๊บเดียว
ถ้าตามรุ่นตั้งแต่รุ่น
ก็ช่วยกัน
นี่ไม่ใช่แล้วมันคือความผูกพัน
40 ช่วงนั้นเราเปิดรับแจ้งความประสงค์นี่มันตั้งแต่ปี 52
บางทีสถานีเราเคยเจอ ขโมย
ผมก็แจ้งแล้วผมก็อันนี้คือเพื่อน
ไปตัดสายอากาศ แล้วเราดับไฟ
ซึ่งเขาก็ทำอยู่เขาก็ไม่ได้เข้า
เอาแล้ว
มีคนโทร
กลุ่มไหนแล้วก็โอ
มา
มา
เคมีข่าวสารอะไรเราก็ลิงก์เขามา
เอ๊ะทำไมสถานี
มีคนมาบอก
ตลอด
เป็นอะไรหรือเปล่า
ครับผมเห็นว่าเขา
สถานีเป็นอะไรเปล่าไปดูซิ
น่าจะ
ทำไมไม่มีเสียง
ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ก็ช่วยก็มีเอกสารอะไรก็รวบรวมช่วยกัน
เราก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น
อย่างพี่ที่รู้จักกันเขาโทรมาเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมวันนี้
ผมว่ามีอยู่แล้วผมมีครบผม
เดี๋ยว
สถานีไม่มี
ทำตาม
ผมถาม
เสียง
เราก็ไม่รู้
จริงไม่ใช่หรอกครับ
ตกลงว่าของ
ถูกขโมยตัดสายอากาศส
ไอ้เคเบิล
สถานี
ายล่อฟ้าครับทองแดงถูกตัดไป 20 กว่าเมตรก็
ถูกเพิกถอนสิทธิ์หรือไม่เคยยื่นขอรับ
ไม่
ต้องปิด
สิทธิ์
คิดว่าไม่เคยยื่น
ซ่อมตั้งนาน
ครับ
เราก็รู้ว่าเขาโทรมาบอกว่าเราไม่ได้ยินไงเราอยู่กันคนละจังหวัด
โอเคถ้าไม่เคยยื่น
เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึก ปลื้มอ่ะรู้สึกว่าเอ๊ะชุมชนเขาก็รักเรา และเราก็ไม่ได้ไปแบบไปเบียดเบียน
เขาเรียกว่าเพื่อนบ้านก็รักนะ
บางสะพุง
วัง
วัง
โอเค
สอเสือ
นอกจากการแจ้งเตือนเหตุน้ำไม่ไหลไฟดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
เอกสารชุดนี้เป็นเอกสารประกอบในการยื่นขอของนายที
ครับ
บริลักษ์
ครับ
แต่คุณพี่เป็นคนทำการแทน
ครับของว่ามันครับ
ถูกไหมครับ
แต่ว่าพี่ไม่ได้ไปมอบเองเขามารับที่บ้านนะคะ
เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ในพื้นที่ชุมชนในพื้นที่เขามาร่วมบริจาคของหรือเปล่า
ไม่ได้เขามาโทรมาขอบริจาค แล้ว
นี่คือบัตรของนาย
ซื้อของ
เขาโทรมาบริจาคอย่าง
ขอบริจาค
บริจาคงานวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
คือพี่ไปจัด
เขาก็บริจาค
พี่ก็บริจาค
ก็ซื้อของ
ซื้อของมาแล้วเขาก็มารับ
เขาก็ไปจ่าย อย่างเช่นสมุทรสาครเนี่ยที่บ่อย จะบ่อย
เพราะพี่อยู่ใกล้ไง แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเขาขอมาเนี่ยพี่ก็จะจัดส่ง
ที่บริจาคไปเป็นรายได้ของทางสถานีส่วนหนึ่งแล้วก็บริจาคไป
ใช้ชื่อสถานีว่าอะไรครับ
มันเป็นรายได้ของพี่อะแต่พี่ไม่ได้คิดเรื่องรายได้จากสถานี
อันนี้เราพูดถึง
เราชอบบริจาคอยู่แล้ว
ทำอะไรบ้างอันนี้ไม่เกี่ยวกับกิจส่วนตัวหรือว่า
ยาวส่วนตัว
ก็คงจะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของสถานี
รายได้ส่วนหนึ่ง
เท่าที่ผมบอกมาเคยได้รับการร้องเรียน
เรา
เพราะรายได้พี่มันก็มาจากรายได้สถานีด้วยไง
ไม่มี
คือเราต้องให้กลับครับ
คือไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการออกอากาศ
เคยก่อนที่จะมีคนไปสำรวจแล้ว สำรวจคุยกันแล้ว
อย่างกรณีที่น้ำท่วม สถานีผมน้ำไม่ท่วม เราก็ช่วยปีนั้นไปเยอะ
มีอะไรอีกไหมคะกิจกรรมอื่น
ก็ต้องทำตามกฎของระเบียบ
ก็นึกไม่ออกแล้วว่า จะเอาอะไรบ้าง มันประมาณรวมๆก็เป็นอย่างนี้
ไม่เคยยื่นเลย
คือมัน
ก็เลยไม่
เราจะไปทำมากไปกว่านี้มันก็ไม่ได้คือหนึ่งกำลังเราก็ไม่ได้มีเยอะ ใช่ไหมอำนาจเราก็ไม่ได้แบบเป็นโดยตรงเราก็ทำได้ในส่วนที่
ส่วนที่เขาร้องขอมา
และหรือในส่วนที่เราจะช่วยเหลือได้ อันนี้นะครับที่เรา
เพราะถ้าบอกวัดนี้มีงานไม่บอกเราก็ไม่รู้
แต่บางที สมุทรสาครสมุทรปราการวัดที่จะมีงานบุญงานกฐินเราก็บอกให้ ท่านแจ้งมาเราก็บอกให้ คืออันนี้มัน สำหรับต่างจังหวัดเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะคุณ พี่ไม่รู้จะอธิบายยังไง ในกรุงเทพอาจจะไม่มีความผูกพันแบบ
แต่จริงๆอ่ะพี่ก็อยากให้เขาอ่ะบอกนะเวลาเขามีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนมีความภูมิใจนะที่ได้ออกอากาศ จริงอ่ะแต่
ใช่ใช่
บางทีเขาก็ไม่ได้ส่งอะไรให้เราเลยแล้วเราก็ไม่มีข้อมูลนะ
ค่ะ
แต่บางครั้งก็จะเป็นไม่ใช่แบบ ทางเจ้าของงานบอกเองคนที่แบบไปร่วมงานบอกว่าตอนนี้จะมีงานแบบนี้แบบนี้พอเราทราบมาเราก็ออกอากาศ ไม่จำเป็นต้องให้เขาร้องขอเพราะแต่เราต้อง
แต่จริงๆอ่ะเขาน่าจะบอกเรานะเราจะได้ข้อมูลแน่นหน่อยนะบางทีเราออกอากาศไปบางทีผิดวันก็มี
194ค่ะ
เสร็จแล้ว
เห็นแล้ว
เดี๋ยว ให้ตรวจสอบ
คือน้องจูนไปเห็นพี่แก้วพูดอะพี่แก้วก็พูดแบบบ้านๆนี่แหละ
เชิญหมายเลข 194
ไม่แต่
คือ
ค่ะ
ว่าก็เข้าใจไงก็พูดกันตรง
พี่ก็พูดแบบบ้านๆอย่างเงี้ยแหละ
พูดกันตรงไปตรงมา
เชิญหมายเลข
บ้านๆอย่างเงี้ยแหละ
มันก็เข้าใจกันตรงอยู่แหละ
194 ค่ะ
ใช่ครับ พี่ก็ไม่มีแบบ
<laughs> ก็จะลำเลียงคำพูดพี่ลำบาก
เคลียร์
เชิญ
หน่อยนะ
กันเองนะ
หมายเลข
เคลียร์กันเอง
ไม่ใช่หรอกครับ
195 ค่ะ
พี่พวกพี่สองคนพี่ก็ไม่มีอะไรที่มาตกแต่งคำพูดอะไรหรอกครับ
เชิญหมายเลข
ค่ะ
พี่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยัง
ก็พี่ก็บ้านๆพี่
195ค่ะ
ไงไง
ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
เข้าใจค่ะ ไม่เป็นไร
ถ้าให้ลำเลียงความก็คงเรียงไม่ค่อย
เดี๋ยวพี่ ลอง
ภาษา
เป็น
อ่านที่หนูได้บันทึกการชี้แจงของพี่แล้วกันว่าโอเคไหมหรือจะให้
สละสลวย
จ้ะ
เพิ่มเติมยังไงนะคะ
เชิญหมายเลข575ค่ะเชิญหมายเลข576ค่ะ
คือภาษากฎหมายพี่ก็ไม่เป็นพี่ภาษาบ้านๆนี่แหละพี่ทำอะไรมาพี่ก็บอกบ้านๆนี้แหละ
ที่อยู่ปัจจุบันคุณพี่อยู่ที่ไหนครับ
462/4 หมู่ 4 ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี
อ้าวไม่ได้อยู่เชียงใหม่หรอกเหรอครับ
เชียงใหม่นี่เพื่อนกันที่ผมเขามอบหน้าให้ผม
ทำไมมอบอำนาจให้กันให้ไกลจังเลย
ก็ก่อนผมอยู่เชียงใหม่แล้วครับก็ย้ายไปย้ายกันมาอันนี้มาทำงาน ก็ย้ายมาที่บ้านที่พัทยา
มีน้องอะไรน้องนาวิ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
086-305-0805
จำได้แต่น้องวิ
0863050
805
805
ง่วง
อาชีพอะไรครับ
รับจ้างครับ
ให้ปริ้นแล้วก็เซ็นใช่ไหมคะ
ชื่อสถานี Public Radio เอาเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษเลย Public
ตัวใหญ่หมดเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ครับตัวใหญ่หมดเลยก็ได้ครับอ่านง่ายดีครับ
แต่ละคนหน้า
เหนื่อย
มีโดนัท มีโดนัทนะ
หากได้รับสิทธิ์ในการยื่นขอ จะประกอบกิจการประเภท
อันนั้นใช่ป่ะ ที่ตั้งของสถานีตั้งอยู่ที่ไหนครับ
จำบ้านเลขที่ไม่ได้จดบ้านเลขที่ไว้นะ เลขที่เท่าไหร่หนึ่งอะไรนะ
พี่อย่าลืมนำส่งเอกสารที่ หนูแจ้งไปเมื่อกี้มาภายหลังนะคะ
จดที่น้องให้เอาอะไรบ้าง พี่ลืมแล้วว่าใช่เอาอะไรบ้าง
ลืมแล้ว
จด
แล้วจะมีเอกสารตรงไหนนี่ที่จะแสดงว่า
น้องเอาอะไรบ้าง
คุณจูนจะเอาอะไรบ้าง
จะตั้ง
ชักจะเริ่มง่วงนอนแล้ว พี่จดทีว่าน้องจะเอาอะไรบ้าง อะไรบ้างนะคะที่ให้พี่เอามา
หลักฐานเชิงประจักษ์
ฮะ
ฮะ
เราเรียกว่าหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะในการที่พี่ได้ทำประโยชน์หรือว่า
ใช่ที่บ้านเลขที่ 336/189 หมู่ 7 หรือเปล่า
ทำอะไรเพื่อชุมชนมาก่อนนะคะ ถ้าเป็นรูปถ่ายก็อย่างที่บอกคือให้แสดงในสีและใบอนุญาตภาพมา
ขอดูใบเนี่ยผมจดนะฮะ อืม
ถ้าเป็นเอกสารรับรองจากทางราชการที่หนูบอกว่าให้ไปขอคำรับรอง
เขียนใส่ในนี้เลยก็ได้ครับว่าที่มายื่นนี้ยื่นให้
จากหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เคยได้ช่วยเหลือเขาเนี่ย
ให้กับสถานีอะไร
ให้เอามาแสดงด้วย
ความถี่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่เพราะดูในใบนี้เนี่ยผมอ่านแล้วมันจะไม่มีข้อความที่ผมบอกเลย
หรือถ้าเกิด หาได้ก็คือว่า เอกสารการยื่น
เขียนลงไปได้ครับผมเขียนเอง
กับกสทช ในอดีตแล้วไม่ได้ใบอนุญาตนะคะ
เฮ้ยไม่มีอะสิ
ถ้าเกิดหาได้ในอนาคตนะคะให้นำส่งมาด้วย
เพราะนั้นถ้าหาได้อะพี่ก็มีใบแล้วพี่ก็มีสิทธิ์แล้วสิ
ไม่สิก็บางทีหาได้แต่ว่า คือเราก็พิจารณาไปแล้วว่าพี่ไม่มีสิทธิ์ไงแต่ถ้ายังเก็บเอกสารอยู่ ก็ได้จะได้นำเป็นหลักฐานว่า
นี่เหรอครับนี่เหรอ
ในอดีตก็เคยได้ยื่นจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ จะได้มา support ตรงนี้
อืม
แล้วมันจะหาพยานได้ยังไงไม่ได้
อยากไม่ได้ไม่รู้
เขาออกไปแล้วถามเขาได้ไหม
โหติดต่อไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก ตอบไม่ได้หรอกเจ้าหน้าที่
นี่นะครับ
ครับ
ออกไปแล้ว
ห้องชุดเลขที่
ครับ
1109 ชั้นที่
เธอมีทำสำเนาไว้บ้างหรือเปล่า
ครับ
11 แล้วที่อยู่ก็คือที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าหรือที่อยู่ตรงนี้
ไม่ทำได้ยังไง ปึ้งแค่นี้แล้วเขาก็เอาไปหมด
มันไม่เหมือนกันนะครับดูใหม่อีกทีนึงครับ
เออ เราก๊อปปี้ไม่ไหวหรอกไม่ได้ก๊อปปี้ด้วย
ก็เหมือนอย่างเนี้ยพี่มายื่นเนี่ยเป็นเล่มเป็นเล่มๆอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
นี่ก็ไม่มีก๊อปปี้หรอกนะ
มันก็ไม่มีอะไม่มีสำเนา
แต่พี่มีใบเสร็จรับเงินไง
ดี
มีแล้วอันนี้มี
เดี๋ยวก่อนอันนั้นมันไม่มีใบเสร็จเพราะมันไม่มีการเสียตังค์
เออใช่อันนั้นตอนนั้นไม่มีการ
114นะครับอันนี้ผู้ให้เช่าครับอันนี้ผู้
ไม่มีการเสียตังค์
ไม่มีการเก็บ
ขอเช่า
ถ้ามีการเก็บค่าธรรมเนียมมันจะมี
ผมจะไม่ทราบด้วยนะครับคุณพี่
อ่านั้นจบละ
ใบเสร็จ
ต้องตัดสินใจเองต้อง
ที่จะมี
ก็คือยื่นครั้งเดียว
ดูเองนะครับ
ครับ
ไม่มีการแก้ไขเอกสารครั้งที่สองครั้งที่สามเลย
ก็พิมพ์ตั้งแต่8
ไม่มีเงียบเลย
โมง9 โมงอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เงียบเลย
ถึงเนี่ย มันจะไม่มีผิดหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าหน้าที่ช่วยพี่พิมพ์ ใช่ป่ะเขาช่วยพี่พิมพ์ร่วมกันเวลาผิดก็